ณวัฒน์เหน็บแรงเข้าวัดสร้างภาพ พูดไม่อายปากกินอาหารเสริม ชาวเน็ตอึ้งใครกัน วงการบันเทิงอะเนอะ ณวัฒน์เหน็บแรงเข้าวัดสร้างภาพ พูดไม่อายปากกินแต่อาหารเสริม ชาวเน็ตอึ้งใครกันนะ กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าในโลกโซเชียล เมื่อณวัฒน์ อิสรไกรศีลโพสต์ข้อความเหน็บแรงผ่านทาง Facebook ด้วยข้อความที่เผยว่าขำที่สุดไปยกหน้าด้วยเครื่องถึงระดับ Ulthera ยังพูดได้แบบไม่อายว่าไม่เคยทำอะไรกินแต่อาหารเสริม เข้าวัดสร้างภาพทำ PR กันแล้ว อย่าลืมรักษาศีล 5 บ้างก็ดีครับ วงการบันเทิงอะนะ เพียงประโยคยาว 2 บรรทัดก็มีชาวเน็ตเข้ามาดราม่าหนักกันในโซเชียล กับการแสดงความคิดเห็นร่วมกัน เผยว่าแต่เขาระดมทุนเข้าวัดได้เป็นล้านๆเลยนะคะ ไม่ต้องมีศีลครบ 5 ข้อก็มีบารมีพอจะส่งผลบุญให้หน้ายกกระชับแหละค่ะ แหมคำว่าวงการบันเทิงอะนะ ต้องนึกถึงเสียงปามี่จะได้ฟีลลิ่งมาก บอกสรรพคุณซะหมอความงามต้องอึ้ง อันนี้จริงค่ะ วันที่นางบอกกินอาหารเสริมแล้วยกใบหน้า ยังคิดในใจก็นางไปทำพวกนี้มา ยังเคยเห็นรีวิวที่ทางคลินิกเอามาลงทาง IG เลยค่ะ ใส่ชุดขาวเข้าวัด แต่จิตใจยังแยกไม่ออกอันไหนบุญอันไหนบาป ทำจิตใจดีจริง ไม่ต้องกินไม่ต้องทาหน้าตาก็จะผ่องไปเองนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด